เคยได้ยินว่าลูกไม่อยากมาเกิดแต่เราเป็นแม่เป็นพ่อ ทำให้เกิดกันเอง แล้วจะมาทวงบุญคุณทำไมให้อาจารย์อธิบายค่ะ อ๋อมันก็เป็นไปตามค่านิยมมันไม่อยากเกิดมันก็ เกิดมาแล้วอ่ะก็รู้ตัวไม่อยากเกิดก็ตายไปซะถ้างั้นก็ง่ายๆนะก็ไปตายซะ ก็ในเมื่อบอกไม่อยากเกิดอย่างเงี้ยทำให้เกิดมันไม่ได้ว่าพ่อแม่เป็นคนทำให้เราเกิดมันเกิดมาตามอาศัยตามเหตุตามปัจจัย พอยุคสมัยปัจจุบันมันไม่เข้าใจว่าการเกิดมันคิดแต่ว่ามันเกิดจากความไม่พร้อมของพ่อของแม่ ที่ทำให้เราเกิดออกมาแล้วเราต้องมามีชีวิตลำบาก เขาก็เลยคิดเอาเองว่าทำไมเขาถึงไม่เกิดมาในครอบครัวที่รวยทำไมพ่อแม่ถึงไม่รวยเขาเลยไม่ได้อยากเกิดมากับเป็นลูกของพ่อแม่ ดังนั้นเนี่ย เขาไม่โทษตัวเองเพราะเขาไม่เข้าใจธรรมไง เราก็ควรจะบอกเขาให้เข้าใจให้เขาเข้าใจให้ถูกต้องว่า มึงเกิดมาในครอบครัวกูที่จนกูก็ไม่ได้อยากได้มึงอ่ะมาเกิด กูอยากได้ลูกอ่ะที่เกิดมาแล้ว สร้างอนาคตให้ลูกอ่ะรวยเพราะกูจะได้พึ่งมึงได้ ดังนั้นกูก็ไม่ได้อยากได้แบบมึงอ่ะกูอยากได้ลูกที่เกิดมาแล้วกูพึ่งได้อ่ะกูไม่ได้อยากได้ลูกแบบมึงที่กูเลี้ยงมาอย่างดีแล้วพึ่งไม่ได้อ่ะนะกูก็ไม่อยากได้เหมือนกันแต่กูเลือกไม่ได้ไงกูก็เลือกไม่ได้มึงก็เลือกไม่ได้กูก็เลือกไม่ได้เหมือนมึงนั่นแหละ ดังนั้นมึงบอกว่ามึงไม่ได้อยากเกิดกูก็ไม่ได้อยากให้มึงเกิดมาเป็นมึงเหมือนกันอ่ะกูอยากให้คนอื่นเกิดมาแทนมึงมากกว่าก็ถ้ามันคิดแบบนั้นก็ต้องตอบกลับไปแบบเนี้ยนะ ดังนั้นกูอยากได้ลูกเพื่อหวังพึ่งในอนาคตกูไม่ได้พึ่งอะไรมากไม่ต้องเอาเงินมาให้กูก็ได้แต่อย่างน้อยที่สุดอ่ะ ดูแลกูยามตายหรืออยู่กับกูยามตายเป็นลูกที่ดีเหมือนกับที่กูเคยเลี้ยงมาก็ได้ ถูกไหมล่ะแต่ความเป็นจริงมันไม่ได้ไงกูก็ไม่ได้เลือกได้อะถ้ากูเลือกได้กูก็คงไม่เอาตีนคีบมึงออกมาจากท้องกูนะถูกไหม ก็คงเลือกเอาคนอื่นนะ เขาเอาที่ดีดีกว่าเอาที่เขาสามารถทำงานทำเงินหากินได้รวยๆหาเงินได้เดือนเป็นแสนเป็นล้านอย่างเงี้ยนะไม่ใช่เหมือนมึงนะเงินเดือนเพียงเล็กน้อยดูแลอะไรกูก็ไม่ได้แถมจะมาพึ่งพาอาศัยกูอีกอย่างเงี้ยนะ แต่ยังมาเดือดร้อนกูอีกค่าเทอมกูก็ต้องจ่ายให้มึงน่าจะสำนึกสักนิดแต่สิ่งที่กูจ่ายให้มึงไปมึงก็ไม่มีแถมยังมาบอกอีกว่าไม่ได้อยากเกิดขึ้นมาทำให้เกิดเองก็ต้องดูแลให้ดีงั้นมึงก็ออกจากบ้านกูไปนะไปดูแลตัวเองไหนๆกูก็ดูแลมึงไม่ได้แล้วมึงก็ออกไปดูแลตัวมึงเองนะแล้วอย่ากลับมาเดือดร้อนกูนะอย่ามาเดือดร้อนกูออกไปเลย นะถ้าคิดแบบนั้นก็ต้องคิดแบบนี้นะ ก็ในเมื่อสันดานมันปลูกฝังกันมาแบบนี้สังคมเดี๋ยวนี้มันเป็นแบบนี้ไปหมดนะ สังคมมันสอนกันด้วยวิธีแบบนี้ว่าไม่ได้อยากเกิดเกิดให้เกิดมาทำไมล่ะมึงก็เอาขี้เถ้ายัดปากตัวมึงเองไปซะมันจะได้ดับไปจบไปกูร้องไห้ไม่กี่ปีเดี๋ยวก็หายเดี๋ยวก็หายร้องไห้แล้วแต่มึงอ่ะไปต่อไปเกิดไปตายต่อนะ ตามความปรารถนาของมึงไป ดังนั้นเนี่ยยุคสมัยมันเปลี่ยนนะมันเสื่อมมันต่ำทรามในความคิดจิตของมนุษย์เรามันต่ำทรามลงเรื่อยๆความคิดค่านิยมของเด็กเนี่ยมันต่ำทรามลงเรื่อยๆมันบวกกับหนึ่งคนที่มีประสบการณ์ที่ไม่ดีกับพ่อแม่ตัวเองมาก็เอามาแชร์ประสบการณ์ตรงนั้นต่อกับบุคคลอื่น แต่ความเป็นจริงไอ้บุคคลอื่นนะพ่อแม่ดูแลมาอย่างดีแต่พ่อแม่ไม่สามารถตอบสนองความต้องการของมันได้มันก็เลยด่าพ่อแม่มันด้วยว่าไม่ดี นะตั้งแต่ที่พ่อแม่มันจะดูแลมันอย่างดีนะ แต่ตัวมันเองอ่ะไม่พอใจในสิ่งที่พ่อแม่ดูแลเพราะมันเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับบุคคลอื่นว่าบุคคลอื่นน่ะดีกว่ามันไง พ่อแม่คนอื่นให้เขาได้มากกว่า พ่อแม่ตัวเองให้กับมันไงมันก็เลยมาเปรียบเทียบว่าเอ้าทำไมคนอื่นเวลาขอไปไหนพ่อแม่ก็ให้ไปทำไมพ่อกับแม่ไม่เคยให้หนูไปเลย นั่น มึงไม่คิดถึงพ่อแม่มึงหรือว่าเขาไม่มีเงินให้มึงไปอ่ะ เงินค่ากินแต่ละวันแต่ละวันเนี่ยเขาหาเช้ากินค่ำมายังไม่มีปัญญาจะเอาให้มึงไปโรงเรียนเลย นะแล้วมึงจะเอาเงินไปเที่ยวไปเล่นเนี่ยนะมึงไม่สงสารพ่อแม่ที่เขาทำงานงกงกงกวันหนึ่งเพื่อส่งให้มึงโตเลี้ยงมาให้มึงโตทุกวันนี้มาใช้ชีวิตสุขสบายจนกลับมาด่าเขาได้เนี่ย ไอ้พวกเนี่ยต้องเอาตีตบหน้าสักทีหนึ่งสันดานเสีย มันไปเปรียบเทียบกับคนอื่นคนนู้นคนนี้ นะว่าต้องดีแบบนั้นต้องดีแบบนี้แล้วเด็กวัยรุ่นเดี๋ยวนี้มันขี้อวด มันโอ้อวดมันบูลลี่กันมันโอ้อวดกันพ่อแม่กูเลี้ยงมาอย่างดีพ่อแม่กูมีรถมาส่งไอเด็กคนที่มันด้อยกว่ามันก็ตกต่ำไงใจมันก็ตกใจมันก็ต่ำอ่ะใจมันก็ตกอ่ะใจมันเสียพ่อแม่กูไม่มีรถมาส่งกูต้องมาเองเกิดปมด้อยปมด้อยใครสร้างก็มึงสร้างของมึงเองมึงจะไปโทษพ่อแม่มึงได้ยังไง มึงมีอะไรไปโทษพ่อแม่มึงใจมึงเป็นของมึงถึงเวลามึงก็มาโทษเขาว่าเขาเลี้ยงไม่ดีแต่ถึงเวลามึงบอกว่าเป็นพ่อเป็นแม่เลี้ยงได้แค่ตัวนะอย่ามาเลี้ยงที่ใจ อ้าวทีนี้มึงมาโทษพ่อแม่ว่าไม่เลี้ยงที่ใจก็ใจมึงเป็นคนทำเองใจมึงกับใจมึงชั่วเองใจมึงเลวเอง ใจมึงไปน้อยเนื้อต่ำใจกับชีวิตมึงเองอ่ะทีนี้มึงมาโทษว่าเลี้ยงได้แต่ตัวนะห้ามเลี้ยงใจอ้าวทีนี้ว่าใจมึงเป็นคนทำทุกข์ทำสุขของตัวมึงเองมึงจะไปโทษพ่อแม่มึงได้ยังไง เห็นไหมล่ะสันดานมันเสียไงมันตามไปตามกระแสโลกเขาพูดยังไงมันก็ตามไปโดยที่ไม่เคยมาไต่ตึกไต่ตองติตอง อาจารย์เนี่ยเป็นคนหนึ่งที่เคยด่าพ่อด่าแม่ตัวเองมาก่อนสมัยเรียน ทำไมวะต้องมาอยู่บ้านไกลๆมันตอบสนองอัตตาตัวตนกิเลสตัณหาตัวเองไงทำไมต้องสร้างบ้านอยู่หนองจอกไกลชิบหายเลยจะไปเที่ยวทีนึงก็ลำบากจะไปเรียนทีนึงก็ลำบากกระเสือกกระสนจะไปอ้าวตัวเองจะไปเที่ยวเองแต่ไม่กระเสือกกระสนตัวเองพ่อแม่เลี้ยงให้มึงมาไปเที่ยวไปเที่ยวผับไปเล่น สันดานเสียไปเที่ยวเล่นที่มันไร้สาระไม่เกิดประโยชน์แก่ชีวิตเหรอ ถูกไหม สมัยอาจารย์เป็นโทษพ่อแม่ทำไมต้องปลูกบ้านอยู่ไกลหนองจอกเพื่อนก็อยู่ในกรุงเทพกันหมด นะด่าพ่อแม่อีกมาสร้างบ้านอะไรอยู่ไกลค่ารถค่าลาก็แพงต้องเสียค่าแท็กซี่ไปวันหนึ่งกี่บาทแต่ตัวเองจะไปไหนรู้ไหมด่าพ่อแม่ตัวเองจะไปอะไรไปเที่ยวเล่นผับกลางคืน มันมีประโยชน์ตรงไหนนะมันไม่มีประโยชน์เลยแต่เราด่าพ่อแม่ทำไมเขาไม่ดูแลเราเหมือนครอบครัวคนอื่นคนอื่นเขาลูกเขาจะไปก็ให้ช่วยเหลือเอารถไปเลยลูกเอารถไปขับเลยลูกไม่เห็นหวง นั่น เห็นไหมล่ะ ดังนั้นอย่าไปโทษกับพ่อแม่ตัวมึงเองก็สันดานเลวมึงว่าพ่อแม่เลี้ยงมึงไม่ดีแม่กับพ่อมึงเขาก็ลำบากใจเหมือนกันที่ได้ลูกชั่วมา ดังนั้นไม่ต้องไปโทษใครโทษตัวเองก่อน พ่อแม่ก็ต้องโทษตัวเองด้วยโทษตัวเองที่ดันทำลูกออกมาตัวเองทำบุญทำวาสนามาไม่ดีสร้างเหตุปัจจัยในตัวเองมาไม่ดีทำให้ออกมาแล้วเจอลูกที่เป็นวิบากกรรมแก่เราที่เจอลูกที่เป็นเจ้ากรรมนายเวรทำให้เราต้องทุกข์ใจ ลำบากใจ นั่นน่ะ มันก็ต้องโทษตัวเองด้วยว่าเหตุปัจจัยเราสร้างมา อีตัวลูกก็ต้องโทษตัวเองด้วยว่าเหตุปัจจัยมึงก็สร้างมาของมึงเองเหมือนกันน่ะ มึงทำมาให้เจอพ่อแม่ที่ดูแลมึงดีไม่ได้ก็วาสนามึงทำมามึงไม่เคยทำบุญให้ทานมา บุญวาสนามึงไม่มีมึงไม่เคยทำบุญช่วยเหลือบุคคลอื่นมาชาตินี้มึงเลยน้อยเนื้อต่ำใจวาสนามึงเลยน้อยนี่ไงมาเกิดในครอบครัวที่ไม่พร้อมไง มึงอยากรวยมึงอยากดีมึงอยากเกิดมาพ่อแม่มีเงินมีทองให้มึงใช้ทุกวันมึงก็ไปทำบุญทำวาสนาเยอะๆชาติหน้ามึงตายไปมึงจะได้ไปเกิดในครอบครัวที่เกิดมาแล้วมีเงินมีทองมีโชคลาภวาสนาเป็นเจ้าไหนเป็นเจ้าใหญ่นายโตในแผ่นดินมึงอ่ะมึงก็ไปทำบุญเอาสิ ไปโทษแม่พ่อได้ไงอ่ะไปโทษเขาก็ไม่ถูก สันดานอ่ะเนี่ยเด็กเดี๋ยวนี้มันสันดานเสียโทษไปเรื่อยเปื่อย ต้องด่า ไม่ด่าไม่ได้เด็กเดี๋ยวนี้มันโทษไปเรื่อยเวลาเข้ามหาลัยอยากเรียนที่นั่นอยากเรียนที่นี่พ่อแม่ส่งให้มึงอ่ะมึงไม่สำนึกเลยเหรอแต่เวลาเพื่อนเลี้ยงข้าวมื้อนึงแค่มื้อเดียวกะเพราไก่ไข่ดาว50 บาทมึงนี่อ้อยขอบคุณเพื่อนแล้วขอบคุณเพื่อนอีกเพื่อนคนนี้มีบุญคุณกับฉันฉันต้องตอบแทนบุญคุณเพื่อนฉันอย่างถึงที่สุดแค่เพื่อนมึงปรึกษาให้คำปรึกษามึงเวลามึงอกหักมึงรักเพื่อนจะเป็นจะตายกูจะไม่ทิ้งมึงกูจะรักมึงไปตลอดชีวิตมึงมีบุญคุณกับกูเวลาผัวกูเมียกูทิ้งกูไปมึงอยู่ข้างกูเสมอกูจะไม่ทิ้งมึงกูจะดีกับมึงไปตลอด แต่พ่อกับแม่มึงเนี่ยเอาข้าวยัดปากทุกวันให้แดกทุกวันเอาเงินไปกินข้าวกินน้ำเนี่ยทุกวันไปเรียนหนังสือทุกวัน นะอยู่มีหลังคาคุ้มกะลาหัวทุกวันมีเสื้อผ้าใส่มีน้ำให้อาบมีข้าวให้กิน ทุกวันแต่ไม่เคยสำนึกบุญคุณด่าเขาว่าทำไมเกิดมาทำไมไม่ได้อยากเกิดดู ความชั่วความเลวของคนมันถึงขนาดนั้นมันหนักขนาดนั้นน่ะ มันมองไม่เห็นตัวเองขนาดนั้นน่ะเห็นไหม มันมองไม่เห็นตัวเองขนาดนั้นหรอกแต่เด็กวัยรุ่นเดี๋ยวนี้มันโทษแต่พ่อแต่แม่มันไม่โทษตัวมันเองว่าสันดานมันเป็นยังไง แล้วกว่าจะคิดได้อยู่แหละมันโตแล้วแหละบางคนโตแล้วทำงานแล้วหาเงินได้แล้วก็ยังคิดไม่ได้ ยังไม่รู้อะไรเป็นอะไรคิดไม่ได้อยู่อย่างนั้นเองก็ยังจมอยู่ในกิเลสตัณหาในความโลภของตน โทษแต่แม่แต่พ่อว่าทำไมถึงไม่มีที่ดินให้มันคนอื่นพ่อแม่เขาเวลานู่นนี่นั่นซื้อรถให้เรียนจบซื้อรถให้ บ้านช่องก็มีให้อยู่ นะทุกวันนี้ยังเช่าบ้านเขาอยู่เลยมึงรอดมาถึงทุกวันนี้ได้ทำให้มึงละเลงมาด่าเขาได้ทุกวันเนี่ย มึงควรขอบคุณเขาแล้วเขาเลี้ยงขึ้นมาไม่ใช่เขามึงมาด่ากับเขาเขาเลี้ยงขึ้นมาให้มึงโตขึ้นไปมีชีวิตในสังคม พ่อแม่เลวมีไหมมี พ่อแม่ดีมีไหมมี ลูกเลวมีไหมมีลูกดีมีไหมมีมันมีหมดแหละ โลกธรรมแปดมันมีหมดแหละมีเลวมีชั่วมีดีมีจนมันมีเหมือนกันหมดทุกอย่างอ่ะ ใครมันจะหลุดพ้นจากตรงนี้ไปได้มันไม่มีหรอก มันเลวมันดีมันชั่วมันดีกันหมดอ่ะ แต่อย่าเอาประสบการณ์ของบุคคลคนหนึ่งที่ไปเจอมาที่ไม่ดีแล้วเอามาเป็นบัญญัติทัดฐานของสังคมว่ากับพ่อกับแม่ต้องตอบแทนแบบนี้กับลูกกับอะไรต้องตอบแทนแบบนี้ต้องไม่ดีกับพ่อกับแม่แบบนี้ มันไม่ควรอ่ะ มันไม่ควรมันเป็นฐานะที่เป็นไปไม่ได้ ดูตัวเองเลี้ยงหมาน่ะยังรักยังห่วงยังหวงมันน่ะหมาน่ะยังหาของดีๆให้มันกินหมามันกัดมึงมึงยังจะตีมันเลยอกตัญญูเหรอกูเลี้ยงมึงมาน่ะมึงมากัดกูได้ยังไงเรายังไม่พอใจเลยแล้วมึงเป็นลูกเขาแท้ๆเขาเลี้ยงมึงมาอย่างดีมีข้าวมีน้ำมีปลากิน แล้ววันหนึ่งมึงกลับมาแว้งกัดเขาอ่ะมึงคิดว่าเขาจะโกรธไหมล่ะ แต่แม่แต่พ่อให้อภัยได้ไงมันไม่ควรจะโกรธใช่ไหมล่ะ เขาตีเขาสอนในฐานะที่สมควรแก่การตีการสอนเขาสอนด้วยธรรมตีด้วยธรรมตีด้วยฐานะในความรักอยากให้ได้ดี ไม่ว่าเขาตีเอาเป็นเอาตาย แต่พ่อแม่ตีลูกเอาเป็นเอาตายมีไหมมี แต่มันก็ละไว้สิอันนั้นมันก็เป็นเรื่องที่ต้องตำหนิติติงกันไปก็ตำหนิติติงกันไป